เมื่อบิ๊กเต่า พลตำรวจตรี จรูญ ปานแก้ว รองผบชก นิมนต์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท มาฉันเพลที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บิ๊กเต่าท่านพูดอะไรกับหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาท่านถึงหัวเราะแบบนั้น ไปฟังกันครับ
เป็นอยากกราบหลวงปู่ครับผม อยู่อยู่รถท่านหนึ่งกำลังมากครับหลวงปู่ครับพระบูชาครับผมครับรูปกำลังออกมาอยู่ครับออกมาแล้ว เสียงเก็บเสียงครับ รถเขามีอีอีที่แพททางด่วน
ทางต่างระดับเลย
ที่สอง วงแรกในชีวิตของผมเอาชื่อเราเอาเกี่ยวกับที่ชีวิตนะครับ อันนี้ที่สอง มีเวลาอะไรเราต้องพบที่เราเรา เราเฝ้าหรือว่าให้ทุกที่ครับ เอา แล้วแต่หนีครับ คนถ่ายคนถ่ายจุดนี้ก็ครับหลวงปู่ คนถ่ายจนกว่าจะไปส่งออก ความน้ำมันแล้วครับ นายถือคนมาตั้งแต่นายอยู่
จะไปอยู่ครับ
ค่อยๆยกครับ หาที่แข็งครับมัน นาย ขอให้ให้นายเป็นคนเข็นของเราประกบซ้ายขวา ครับไปท่านไหนใครใครรู้จักงาน